เมื่อตกกลางคืนนะครับ เมื่อมีคนเดินผ่านก็จะมีแสงสว่างและก็มีการส่งเสียงร้องนะครับ วันนี้ผมจะมาทำสัญญาณกันขโมยจากหลอดไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ทำง่ายไม่ยากนะครับ แค่ต่อสายไฟ 2 เส้นนะครับ บัดกรีเป็นก็สามารถทำได้เลยนะครับ เพียงแค่นี้เราก็จะได้เจ้าอุปกรณ์เตือนสัญญาณกันขโมยแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะเคยใช้หลอดไฟโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้ผมจะมาทำสัญญาณกันขโมยจากหลอดไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็จะเป็น buzzer นะครับ ซึ่งเมื่อเราต่อไฟฟ้าเข้าไปมันก็จะมีเสียงดังตี๊ดนะครับ ซึ่งผมจะมาต่อเข้ากับเจ้าหลอดไฟโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อทำเป็นสัญญาณกันขโมยนะครับ เมื่อมีคนเดินผ่านก็จะมีส่งเสียงแล้วก็มีแสงสว่างนะครับ เพียงแค่นี้เราก็จะได้เจ้าอุปกรณ์เตือนสัญญาณกันขโมยแล้วนะครับ เมื่อตกกลางคืนนะครับ เมื่อมีคนเดินผ่านก็จะมีแสงสว่างแล้วก็มีการส่งเสียงร้องนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูกันนะครับ สมมติว่าเวลานี้จะเป็นเวลาตอนกลางคืนนะครับ โดยผมจะปิดแผ่นพลาสติกที่ตรงแผงโซลาร์เซลล์นะครับ และเมื่อมีความเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้คือผมยังเอามือไปแตะไม่ถึงเลยนะครับ ก็จะมีเสียงร้องแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอเวลากลางคืนเดี๋ยวเรามาทดสอบกัน สำหรับหลอดไฟโซลาร์เซลล์ก็จะมีอยู่หลายแบบด้วยกันนะครับ แต่แบบที่ทำได้ก็จะเป็นแบบที่สามารถจับความเคลื่อนไหวได้นะครับ ก็คือมีเซ็นเซอร์รับแสงแบบนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆคิดว่าเจ้าเสียงออดตัวนี้ หรือว่าเสียง buzzer ตัวนี้มันเบาไปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้ตัวใหญ่แบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถให้เสียงดังได้ประมาณ มากกว่า 100 เดซิเบลเลยนะครับ นี่ครับ สำหรับตัวออดหรือว่าตัว buzzer นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ผมก็สั่งมาจาก Lazada นะครับ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปสั่งมาทำเล่นดูนะครับ ก็ทำง่ายไม่ยากนะครับ แค่ต่อสายไฟ2เส้นนะครับ ต่อขั้วบวกกับขั้วลบไปตรงขั้ว หลอดไฟแค่นั้นเองนะครับ บัดกรีเป็นก็สามารถทำได้เลยนะครับ ซึ่งโดยปกติการทำงานของเจ้าหลอดไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีอยู่3โหมดด้วยกันนะครับ โหมดแรกก็คือการดับแล้วก็ติดเมื่อจะสว่างสุดเมื่อมีคนเดินผ่านนะครับ ก็คือจับความเคลื่อนไหวนั่นเอง โหมดที่2นะครับ ก็จะ สว่างตลอด ทั้งคืนเลย แต่จะสว่างแค่ประมาณ 70% ของ แสงสว่างทั้งหมดที่มันทำได้นะครับ อีกโหมดหนึ่งก็คือ จะติดรีๆนะครับ แล้วเมื่อมีคนเดินผ่านก็จะมีแสงสว่าง 100% นะครับ ก็คือจะสว่างสุด ในโหมดที่ผมใช้งานนะครับ ก็จะเป็นโหมดที่ก็คือดับสนิทเลยนะครับ แล้วก็จะมีแสงสว่างเมื่อมีจับความเคลื่อนไหวได้ หรือว่ามีคนเดินผ่านนะครับ 1ไลค์ 1 Subscribe เท่ากับ 1กำลังใจให้กับ koyutdiy นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ koyutdiy ด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง koyutdiy ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ